Case Study นะครับสำหรับคนที่ run robot บน CYFREX มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นบอทอันดับหนึ่งของเราในวันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับว่าเออการเดินทางของเขาเป็นยังไงบ้างครับนะสำหรับแฟนที่ติดตาม CYFREX อยู่แล้วนะครับ Application CYFREX ก็จะเป็น Application ที่สามารถ run robot EA นะครับที่ ไม่ต้องใช้ วี พี เอส นะครับไม่ต้องใช้ เอ็ม ที โฟร์ นะครับในการ run เลยนะครับสามารถที่จะดูสถิติต่างๆได้เลย แล้วก็ disclaimer ไว้ตรงนี้นะครับว่าผลการดำเนินงานในอดีตไม่การันตีผลตอบแทนในอนาคตนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นการชี้ชวน ให้ถือสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นะ โอเค ทีนี้เนี่ย นะตอนนี้เนี่ยก็จะมี robot ที่ชื่อ Unicorn นะครับที่แบบว่าโอเคออกมาใหม่นะก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับโปรโมทนิดนึง ทีนี้แต่วันนี้เนี่ย มันมี น้องๆนะครับที่เพื่อนๆของเรานะครับที่ run robot EA นะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับยืนระยะได้แล้วก็ถือว่ากำไรสูงมากนะครับ เราสามารถที่จะดูได้อย่างนี้ครับ ใครที่โหลด Application CYFREX ไปแล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถไปที่แท็บ robot นะครับ แล้วก็ดูตรงเนี้ยตัวอย่าง robot นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นตัวนี้ครับนะตัวที่อยู่บนสุดเนี่ยคือ ยี่สิบ อันดับ robot เนี่ยจะเป็น robot ที่เรียกว่าทำเงินแล้วก็ มีกำไรในแต่ละกี่วันก็แล้วแต่นะครับก็จะเขียนบอกไว้ แล้วก็ run symbol ไหน แล้วก็ใช้บอทตัวไหน run นะครับ สามารถที่จะไปดูการบ้านเขาได้นะครับว่าเขา run ยังไง อันนี้ใครที่ผ่านการ โอ พี พี ใครที่ผ่านงานสัมมนามาแล้วนะครับ ก็อาจจะเข้าใจดีนะครับ ทีนี้เนี่ย บอทที่ ผมกำลังจะพูดถึงนะครับก็คือ บอทที่ run คู่เงินนี่ครับ Euro USD นะครับ ที่โบก FxPro นะ เรียกได้ว่าอึดมายาวมาจนถึง ห้าสิบหก วันนะครับ ซึ่งจริงๆบอทจูนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะเขาใช้บอทจูนในการ run นะบอทจูนเนี่ยจะเป็นบอทที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ทีนี้พอ run ด้วยยิ่ง run ด้วยเงิน หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยนะ investment เห็นไหมครับ หนึ่งร้อย เหรียญทุนเริ่มต้นเขาเนี่ยก็จะถือว่าความเสี่ยงสูงมาก แต่ว่าก็ case study นี้ก็คือเขา run ไปได้ถึง เก้าร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือได้ข่าวมาว่าน้องอ่ะอาจจะเตรียมตัวที่จะถอนกำไรออกไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ ตำแหน่งอันดับที่หนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะหายไปนะครับ ฉะนั้นก็รีบอัดคลิปไว้ก่อนไว้ดูเอ่อเผื่อน้องถอนออกไปแล้วก็จะยังอยู่ในความทรงจำของเราต่อไปนะครับ ทีนี้เราอยากดูครับว่าเอ่อ journey หรือการเดินทางเขาเป็นไงกดเข้าไปดูครับ หนึ่งก็คือ อ่าเราสามารถดูได้ครับว่าระยะเวลาที่เขา run นะครับห้าสิบหก วันนะครับ ตอนนี้ดอดาวเนี่ยเป็น real time real time drawdown นะครับ แต่ก็เป็นลักษณะ snap drawdown มานะครับ ไม่ใช่ maximum drawdown นะ แล้วก็กำไรสุทธิตอนนี้อยู่ที่ พัน เหรียญนะครับ และ ที่บอกก็คือต้นทุนเขาเนี่ยเริ่มต้นแค่ ร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ ถามว่าเอ๊ะแล้วเขาเติมบ้างไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ run มา หกร้อยเจ็ดสิบห้า ไม้นะครับนะ อาร์ โอ ไอ เก้าร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้มีกำไรในทุกๆวันนะครับ คือช่วงนี้ยูโรเนี่ยเขาค่อนข้างรายได้ดีนะ มีการแบบกราฟเนี่ยมีความแบบแกว่งตัว สัมพันธ์กับ ตัว robot นะฮะที่ที่เออทำเงินได้ จะเห็นว่าในในช่วง สาม เดือนก็นะเกาะกลุ่มกันอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าใน หนึ่ง เดือนก็ถือว่า มีบางช่วงก็ตกท้องช้างไปนะครับ ก็อาจจะติดดอยบ้างในบางโอกาสนะครับ ทีนี้พอไปสรุปดีลครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ คุณสามารถไปเปิดดูเองได้นะ ใครที่โหลดแอปมาไม่ต้องไม่ต้องรอดูจากแอดมินหรือว่าดูจากคลิปก็ได้นะครับ คุณสามารถเปิดดูได้ว่าเพื่อนๆที่เขา run bot กันอยู่เนี่ย เขา มีรายได้เป็นยังไงนะครับ แบบนี้ แล้วโดยธรรมชาติบอทจูนเนี่ยนะครับ มันจะ snowball ก็คือมีการ ขนาดของไม้จะใหญ่ขึ้นเมื่อพอร์ตมันโตขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ย บอทก็อาจจะไม่ได้ออกไม้ใหญ่มากนะครับ จะเห็นว่ารายได้เขาก็จะอยู่ อันนี้เป็นรายได้จริงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสักนะสามสิบกว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่า สามสิบ กว่าเหรียญแต่ ไม่ได้ได้ทุกวันนะ จะจะสังเกตได้จากตรงนี้เห็นว่ามันไม่ได้ไม่ได้ได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาจะสรุปเป็นเป็นวันๆมาให้ว่าในแต่ละวันที่ได้นะวันวันที่ได้นะครับเนี่ยมันเท่าไหร่ สูงสุดได้เท่าไหร่เอ่ย สูงสุดก็ประมาณ สี่สิบ นะ สี่สิบ ยังไม่เห็นเยอะกว่านั้นนะ เออ ก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด นะครับที่ ได้เยอะๆนะครับ นี่การตั้งค่าของเขาก็ standard ครับไม่ได้อะไรมาก ทีนี้เนี่ยเรามาดูพอร์ตของเขานะครับ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตรงเนี้ยนี่นะฮะ ตรงนี้คือจุดที่ดอดาวนะครับ ดอดาวไปไกลแค่ไหนนะครับ ตอนตอนนั้นเหรอฮะ ตอนนั้นเนี่ย balance เขาอยู่ที่ประมาณสักโอ้โหหกร้อยแล้วนะเนี่ย เออเขามาหกร้อยนานแล้วนะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเออดอดาวไปถึงสามร้อยหรือประมาณครึ่งหนึ่งดอดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณทนได้ไหมนะฮะ อันดับแรกก่อนนะกับการดอดาวของบอทจูนเนี่ย แต่ว่าการที่บอทจูนดอดาวก็ จะเห็นว่ามันยังสามารถทำกำไรได้อยู่นะครับ balance ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ ถ้าเราดูมุมไกลๆหน่อย ช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาคือประมาณครึ่งเดือนครึ่งเนาะ ช่วงแรกๆเขาก็ไต่ขึ้นจากเนี่ยครับหนึ่งร้อยเหรียญจริงๆนะถามว่ามีการฝากเพิ่มไหม ไม่มีนะครับ อันนี้เกิดจากการ snowball อย่างเดียวเลย แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าที่หล่นลงมานะครับ และหลังจากนั้นก็มีบ้างเล็กน้อยตึ๊ดๆๆขึ้นไปจนถึงจุดเนี้ยเรียกได้ว่าเอ่อดอดาวเป็นศูนย์เลยทีเดียว นะ แล้วก็กลับมาใหม่ อันนี้อาจจะมีการ cut นะให้ผมเดานะ มีการ cut บ้างบางไม้แบบมันอันตรายเกินไปก็อาจจะ cut บ้างนะตรงนี้เป็นไปได้ แต่ไม่น่าจะใช่การถอน นะครับ ทีนี้ก็นี่ถ้าเวลาดูเราก็ดูแบบนี้ครับ ตอนนี้ balance เขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าลบทุนไป หนึ่งร้อยนะก็จะเหลือ เก้า เก้าร้อย นะครับกำไร อ่า นี้เราก็ไปดูได้นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ มันเป็นจริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนนี้ดอดาวเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สมมุติว่าพอใจแล้ว cut ไปตรงนี้เลยแล้วก็ถอนก็ยังกำไรอยู่นะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกกันอีกอีกอีกนิดนึงนะครับ คือบอทจูนเนี่ยเป็นบอทที่จะ ทนการเหวี่ยงได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเวลาเขาดอดาวเนี่ย เมื่อเขาออกไม้เยอะนะก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับการทำงานเขานิดนึง คุณสามารถไปดูคู่มือการใช้งาน robot จูนได้นะครับ robot จูนก็หน้าตาเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูใน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้บอทจูนนะ โอเค ก็คนใช้งานก็เยอะอยู่เต็มกระดานเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คุณสนใจบอทที่มีความทะเยอทะยาน คือสามารถ ปรับให้ performance สูงก็ได้ คือเหยียบคันเร่งแล้วแบบหลังติดเบาะก็ได้นะครับแบบนี้เลยนะบอทยูนิคอนเนี่ยนะ หรือคุณอยากได้แบบ โอ้ conservative มาก ๆ เลยนะฮะ เอากำไรไม่ได้เยอะมาก ก็ใช้บอทยูนิคอนได้นะครับ บอทยูนิคอนก็รันได้กับ โบรก Ultima เท่านั้นนะฮะ ฉะนั้นก็คุณก็เลือกดูแล้วกันนะครับ แล้วการตั้งค่าเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าที่ ให้การตั้งค่ามาแบบ safe ที่สุดก่อนนะครับ แล้วเกิดคุณอยากได้ความซิ่งของ robot ยูนิคอนนะครับ คุณก็ กดเองได้เลยนะฮะ ก็คือเดี๋ยวดูคู่มือเอานะครับ ศึกษาคู่คู่มือก่อนปรับตั้งค่านะครับ หรือคุณจะดูการตั้งค่าของคนอื่นเขาอย่างนี้ก็ได้ครับ ว่าเออเขาตั้งค่ายังไง บางคนเนี่ย ตั้งเวลา ช่วง safe safe นะครับ บางคนก็ตั้งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่ายูนิคอร์นสามารถชนข่าวได้นะ เอาละก็วันนี้ก็เป็น case study นะครับ ลองไปกดดูแล้วถ้าไม่มีแล้วก็ ทราบไว้ได้เลยนะครับว่า เจ้าของบอทเนี่ยเขาถอนเก็บกำไรไปเรียบร้อยแล้วแขวนนวมแล้วก็ไปเปิดตัวใหม่ นะครับ ก็สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้ แล้วก็ โหลด Application Run Bot ได้ฟรีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ที พี All day ไม่ต้องเปิดกราฟไม่ต้องเฝ้าจอให้เสียเวลา ที พี All day ไม่ต้องหาแนวรับแนวต้านแนวต้าน ที พี All day ไม่ต้องเปิดคอมมีแค่เพียงมือถือ ที พี All day ทำกำไรแล้วออกไปใช้ชีวิตคิดสร้างสิ่งใหม่ให้โลกใบนี้ ที พี ทั้งวันไม่ต้องตื่นเช้า ไปทำในสิ่งที่รักและใช้ชีวิตแบบที่ฉันเป็น